หนึ่งใน pain point ของคนที่กินวิตามิน หรือว่าเลือกที่จะกินวิตามินนะคะ คือไม่รู้ว่าจะกินอะไรเท่าไหร่ ในปริมาณเท่าไหร่ เรากินมากหรือน้อยเกินไป อย่างเมื่อก่อนเนี่ยพี่อาจจะกินมั่วซั่วไปหมดเลย เลยเป็นที่มาว่าเราถึงได้ปรึกษาดรข้าว ให้ดรข้าวเป็นคนช่วยพัฒนาสูตรให้ โดยมีวิทยาศาสตร์แล้วก็paper รองรับค่ะ ว่าสารตัวนี้ในปริมาณเท่านี้มีประสิทธิภาพจริง ๆ ในการชะลอวัย
ก็มี clinical studies เขาเจอว่าถ้าเรากิน nutrients ที่จำเป็นต่อสุขภาพของ DNA แล้วก็ไมโทคอนเดรียอย่างครบถ้วนต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 8 เดือน ควบคู่ไปกับการ maintain healthy lifestyle เนี่ยสามารถที่จะลดอายุ DNA ลงไปได้ 7 ปี ซึ่งตามทฤษฎีแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลดอายุ DNA ของเราลงไปได้เรื่อยๆ จนถึงค่าที่ดีที่สุดตามพันธุกรรมของเราครับ
เพื่อให้มันสะดวกมากยิ่งขึ้น เราเลยทำเป็น subscription เพื่อให้คนเนี่ยได้ฉีกซองนะคะ แล้วก็รู้ถึงปริมาณที่จะต้องรับประทานในแต่ละวันเพื่อให้สะดวกมากที่สุด เรายังมีการให้ตรวจ DNA test kit ด้วยอายุของ DNA อะค่ะ ตอนก่อนกินแล้วก็เมื่อผ่านไป 6 เดือน เพื่อที่เราได้รู้ว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ